สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับผมเต่า1302นะครับ หน้าโหนกกระจกตรงนะครับ ปี 71 นะครับ รายละเอียดรถคันนี้ก็คือช่วงล่างจะเป็นคอยสปริงนะครับ ตัวนี้ สำหรับเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง AS 1600ครับ สีสันตามสภาพครับ สีต้องมีเก็บบ้างครับ มีรอยแตกนะครับคันนี้ แต่ดูรวมๆแล้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็จะมีพวงมาลัยนะครับ ไม่เดิม ด้ามเกียร์ได้เป็นด้ามเกียร์สแคตนะครับ เบาะยังสวยอยู่ครับ นิ่มดีครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีครับ ส่วนกระจกนะครับ เจ้าของไปโมเป็นกระจกไฟฟ้ามาแล้วนะครับอันนี้ ใช้งานได้ครับกระจก ก็มีไม่ตรงรุ่นเล็กๆน้อยๆครับ สามารถเก็บงานได้ครับ ด้านหลังครับ เครื่องนะครับ เป็น AS 1600แล้วนะครับ วิ่งดีเลยครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ ก็ต้องมีเก็บเพิ่มเล็กๆน้อยๆครับ พวกลูกยางนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ สีเงาดีนะครับคันนี้ถ้าไปเก็บส่วนที่มันมีแตกมีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือจะดีเลยครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดู หน้าโหนกกระจกตรงนะครับ จะเป็น ที่วางยางอะไหล่จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลุมแบบนี้ ส่วน ช่วงล่างช่วงข้างหน้านะครับนี่ครับจะเป็นโช้คครับเป็นแกนโช้คเป็นคอยสปริงแล้วนะครับ ตัวนี้ จะไม่ใช่ torsion bar เหมือนรุ่นอื่นๆ ก็รถก็พร้อมใช้งานครับ เอาไปเก็บเพิ่มเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคันนี้ ก็คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ ราคานะครับ ก่อนเก็บงานนะครับ 285,000 บาทนะครับคันนี้ ก็เอาไปเก็บงานแล้วก็จริงๆ ตัวนี้ราคาไปไกลอยู่นะครับ ก็สามารถเอาไปเก็บงานหรือว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ เครื่อง AS 1600แล้ว ช่วงล่างคอยสปริง ระบบแอร์มีนะครับ ยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวผมจะเช็คเพิ่มเติมให้ ก็เสียงอาจจะดังนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ที่อยู่ที่ปั๊ม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์นะครับ 088 ครับ 280 8645 นะครับ Sirawit Channel ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีรถมานำเสนอขายให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ 285,000 บาทครับผม ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เอกสารพร้อมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Sirawit Channel ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ